สวัสดีครับ ผมไปสไนเปอร์นะครับ ก็คลิปนี้ ผมจะเอาความลับขอบตัดด้านข้างมาบอกนะครับ ผมเจอความลับของขอบตัดด้านข้าง ที่เป็นรอยนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะบอกเนี่ย เดี๋ยวผม เรียกว่าพระชุดนี้นะครับ ที่ผมได้มาเนี่ย ก็หลายคนก็บอกว่ามันแปลกตานะครับ ก็ไม่เหมือนพระทั่วๆไปปัจจุบันนี้นะครับ ที่ว่าพิมพ์ทรงจะเหมือนกันหมดคล้ายๆกันนะครับ พระชุดนี้จะแปลกตากว่าพระปัจจุบันที่เคยเห็นนะครับ ก็ที่แปลกตาเพราะว่าพระองค์นี้เจ้าของเขาเก็บไว้เป็นเวลาหลายสิบปีนะครับ แล้วก็ไม่เคยเอามาเปิดเผยนะครับ กว่าผมจะได้มานี่ก็ต้องรอท่านเสียไปนะฮะ ถึงจะตกทอดมาถึงเราได้นะครับ แล้วก็ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ ก็คือท่านแบ่งให้มาเองนะครับ หลังจากที่เจ้าของพระเสียไปภรรยาท่านก็แบ่งให้เองนะครับ โดยที่เราก็ไม่ได้ไปร้องขอเนาะ ได้มาเองโดยด้วยความบังเอิญนะครับ แล้วก็ยอมรับว่าก็ยังศึกษาไม่เก่งนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ก็หลังจากที่ได้มาก็เริ่มศึกษานะครับ ก็ถามเคยช่วงแรกๆเคยถามคนที่ว่าพอจะเป็นพระ ที่ว่าพอจะรู้เรื่องพระนะครับ เขาก็บอกว่าไม่ดีเนาะ แล้วก็ผมก็ถามว่าตรงไหนนะครับ ที่ว่ามันไม่ดี ผมจะได้รู้เนาะ จะได้ศึกษานะครับ เขาก็ตอบให้ไม่ได้นะครับ แต่เขาบอกได้อย่างเดียวว่าไม่ดี แต่ว่าตอบให้ไม่ได้ว่าไม่ดีเพราะอะไร มันก็ค้างคาใจเราครับ คือมันเราไม่ได้เหตุและผลที่เราสงสัยกลับมานะครับ ก็คิดในใจว่า ถ้าลองแบบนี้เราคงพึ่งใครไม่ได้แล้วครับ คงต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็เริ่มศึกษาด้วยตัวเอง มาเรื่อยๆยันปัจจุบันนะครับ ถ้าเราอยากจะหาความจริง อยากจะรู้จริง เราต้องลงมือศึกษาเองครับ ด้วยตัวเราเอง ด้วยตาของเราเองนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้ยินมา บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเท็จ จริงไม่จริงก็ไม่รู้ ครับ ดูแต่ในรูป ก็ศึกษาได้ไม่เยอะ ศึกษาได้ไม่หมด ได้แค่คร่าวๆนะครับ มันไม่เหมือนกับ เราได้ศึกษาจากพระองค์จริงๆนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเห็นทะลุปลุกโปร่งหมดทุกอย่างเลยนะครับ ผมได้มาที่แรกเนี่ย ผมก็เริ่ม ศึกษาทีละจุดนะ เพื่อจะหาจุดปลอมนะครับ หาจุดปลอมนะครับ เพื่อที่จะจบ นะครับ ก็ค่อยๆหาทีละข้อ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  จนกว่าจะเจอจุดที่ว่า มันไม่ใช่แล้วเราก็จะเลิกหาเราก็จะรู้แหละ แต่ทีนี้ผมหาไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่เจอสักทีเนี่ย องค์เนี้ยครับ ผมหาทีละจุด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  จนเรียกได้ว่าเกือบจะครบทุกจุดมันก็ยังหา ที่ว่าปลอม หรือว่าไม่ดีเนี่ย ก็ยังหาไม่เจอเลยนะครับในปัจจุบัน พิมพ์ทรงอาจจะแปลกนะครับ อาจจะมีการบิดเบี้ยวไปตาม เขาเรียกว่าตามยุคสมัยนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้สวยงามอะไรมากมายเนาะ แต่นี่คือธรรมชาติล่ะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ ผมจะให้ดูนะ ฮะ เพื่อนๆเห็นรอยแตกไหมครับ รอยแตกด้านข้างนะครับ รอยแตกด้านข้าง นะครับ รอยแตกด้านข้างแบบเนี้ย ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง แต่พอเราศึกษาแล้วว่าเราถึงจะรู้นะครับต้องศึกษานะครับ ฟังใครมาเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องลุยด้วยตัวเองนะครับเราถึงจะเข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับเราก็ต้องศึกษาเอง มวลสารก็ต้องศึกษาเอง การตัดการยุบการย่น อย่างที่บอกครับธรรมชาติเป็นหลัก ธรรมชาติจะเป็นตัวกำหนดทุกอย่างนะครับ ห้ามลืมข้อนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดครับ และผมก็มีความเชื่ออยู่ว่า คนที่ปลอมพระยังไงก็ปลอมความเก่าไม่ได้ครับ ปลอมธรรมชาติไม่ได้ครับ พิมพ์ทรงเนี่ย บล็อกเนี่ย นะฮะ คุณสามารถปลอมได้นะครับเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเครื่อง CNC สแกนคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ่ายรูปมารูปเดียวเนี่ย จะเอาให้เหมือนแค่ไหนก็ได้นะครับ แป๊บเดียวแหละครับเครื่อง CNC ก็สแกนออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่ปลอมไม่ได้ ก็คือความเก่าที่เป็นธรรมชาตินะครับ ผมก็เคยบอกแล้วครับแล้วก็การศึกษา เราอยากศึกษา ไปในทางที่ถูกต้องโดยที่ไม่หลงทางเนี่ย จุดแรกที่เราต้องไปศึกษา คือพระสมเด็จของวัดระฆังนะครับ เราต้องไปที่วัดนะครับ ต้องเอาพระแท้มาศึกษาก่อนนะครับ จะใหม่จะเก่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่ทิ้งเลยวัดระฆังเขาไม่ทิ้ง เขาไม่ทิ้งรายละเอียด เก่าๆเลยนะครับ เขาจะสร้างแบบเดิมหมดนะครับแตกต่างแค่เนื้อแค่นั้นเอง นะก็อย่างที่บอกว่าแตกต่างแค่นี้นะครับนี่ก็เห็นไหมครับ นี่วัดระฆังเขาก็สร้างเห็นไหมครับ นี่ก็สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเขาก็สร้างแบบเดิมนะครับเพียงแค่ว่าเนื้อเนี่ย ใหม่กับเก่าแค่นั้นเองนะครับ แต่รายละเอียด ที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยลึกๆเนี่ยตำแหน่งเขาไม่ดัดแปลงนะครับเขาทำแบบเก่าหมดนะครับผม แล้วก็ ทีเนี้ย ผมจะให้ดูนะ แบบนี้ อาจจะสั่นหน่อยนะครับผม เห็นไหมฮะ รอยขอบตัดด้านข้างพวกนี้ มันคือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ พระสมเด็จขอบตัด ทั่วไปเนี่ย จะเรียบนะครับ เนื้อปิเนี่ยยากมากนะครับน้อยองค์นะครับ แต่เอกลักษณ์ของวัดระฆังเนี่ยพระสมเด็จขอบจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะโทษทีนะครับยังไงก็ขอโทษที เห็นไหมฮะแล้วดูบริเวณ แบบนี้ ผมจะให้ดูนี้นะ เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงขอบเนี่ย บริเวณขอบเนี่ย สมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะเป็นจีบนะครับ นึกภาพตามนะครับ นึกภาพถึง ขนมจีบนะครับมุมเนี่ยจะเป็นจีบเลย นะฮะ มุมเนี่ยจะเป็นจีบเลยนะครับสมเด็จทั่วไปไม่มีนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ให้ดูนะเดี๋ยวผมให้ดูสมเด็จ สมเด็จทั่วไปเนี่ยไม่มีจีบนะครับ แต่ว่าระฆังมีจีบนะครับ เห็นไหมฮะ สมเด็จทั่วไปไม่มีจีบนะครับก็จะเรียบๆไปนะครับ นี่สมเด็จวัดอื่นนะครับ แต่มุมเนี่ย มุมของสมเด็จอุ้ย แป๊บนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือเอกลักษณ์นะครับ ผมกำลังจะบอกว่า ขอบตัด ของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาเป็นบล็อกนะครับ จริงๆแล้วเป็นบล็อกนะ เป็นบล็อกตัดนะครับ อาจจะเป็นใบมีดนะครับ มีความคมมากนะครับ แล้วก็มีอยู่ด้านหนึ่งที่ว่าจะเฉียง ไปทางซ้ายมือเรานะครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ รอยปิดแยกตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วตรงเนี้ย มันเป็นลายกระหนกนะครับ เป็นลายกระหนก3หัวนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเขานะครับ มันเป็นลวดลาย ตราปั๊มนะครับ ลายพวกนี้มันเป็นตราปั๊มของวัดเขานะครับ มันจำเป็นต้องมีนะครับ เขาถึงอย่างที่ผมบอกไปฮะ เขาแกะสลักไว้ทั่วเลยนะครับ ทั้งบล็อกเลยนะครับ เขาแกะสลักไป ทีเนี้ย พอมันเป็นลายกระหนกใช่ไหมครับ ด้านข้างเนี่ย พอใบมีดตัดลงมาเนี่ย ผ่าน ลายกระหนก จะเกิดการสะดุดครับ และดึงเนื้อให้แยกออกมานะครับ เนื้อวัดระฆังถึงได้แยกเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นการแยกที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนวัดอื่นนะครับ และองค์นี้ผมได้บอกว่าชัดมากนะครับ นี่ฮะ ลายกระหนก คล้ายๆเหมือนหัวพญานาคนะครับ แต่เป็นลายกระหนกนะครับ หัวที่1หัวที่2หัวที่3เนี่ย พอใบมีดตัดชับเนี่ย ช่วงไหนที่ไม่เจอลายกระหนกเนี่ย ก็จะผ่านไป แต่พอเจอลายกระหนกปุ๊บสะดุดปุ๊บ ก็จะดึงเนื้อแยกปิดออกเลยนะ เห็นไหมฮะ การปิแบบมีลวดลายนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะให้ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องใหม่นะครับ เอาให้ชัดๆเลยเนาะ เห็นไหมฮะ นี่คือเอกลักษณ์ขอบตัดของวัดระฆังนะครับ ซึ่งวัดอื่นไม่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ผมรับประกันเลย นะครับ นี่คือความลับอีกอย่างนึงที่ผมเจอ ผมไม่ทราบว่ามีใครรู้หรือยังนะ ถ้ายังไม่มีก็ หรือว่าถ้ารู้ก่อนแล้วก็ยังไงขออภัยด้วย แต่ผมเนี่ยเพิ่งจะเจอนะครับ เพิ่งจะรู้นะครับ อย่างที่บอกครับ ผมจะศึกษา ศึกษาแล้วผมจะศึกษาในเวลากลางคืนนะครับผมชอบส่องตอนกลางคืน แสงสลัวสลัวของเวลากลางคืน มันมากระทบกับผิวพระเนี่ยมันทำให้เราเห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่มันอาจจะแหกตำราของ หลายๆคนนะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วย นะครับ เขาอาจจะส่งตอนกลางวันกันแต่ผม มีความรู้สึกว่าผมส่งพระกลางคืนแล้วผมเห็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ คือวันนี้เดี๋ยวกล้องยังไม่พร้อมนะฮะเดี๋ยวไปคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องดีๆแล้วก็เอาให้ชัดๆเลยแล้วก็อธิบายให้ฟังใหม่นะครับ ว่า มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ จุดนี้เป็นจุด ชี้ชัดได้เลยว่าใช่สมเด็จพระระฆังไหม ใช่ของปลอมไหมใช่ของเก๊ไหมแต่มันไม่มีใครบอกนะครับ ไอ้ที่ไม่มีใครบอกเขาไม่บอกหรือเขาไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ให้เพื่อนๆรู้กันไว้แบบนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาให้ชัดๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมขอ ติดไว้ก่อนนะไว้คราวหน้านะผมจะอธิบายให้ชัดๆกว่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ